ทำให้เราตื่นเต้นค่ะหมู่บ้านเนี่ย <laughs> เย้ ถึงแล้วจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปักหมุด วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชุมชนบ้านห้วยหินดำ ตำบลวังยาว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยง เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย บ้านนิยมทำเป็นไม้ หรือบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน ไม่ค่อยมีรั้วกั้นกันเท่าไหร่นะคะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะอยู่กันแบบบ้านติดกันเลยค่ะ ยังคงความเป็นวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงไว้ดั้งเดิม ที่นี่นะคะ ชาวบ้านเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หมู่บ้านล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ซึ่งพวกเรานะคะก็ได้มีโอกาสได้มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์บ้านลัดดาวัน เป็นบ้านโฮมสเตย์ของชาวบ้านค่ะ โฮมสเตย์ที่พวกเราได้พักนะคะ เป็นโฮมสเตย์ไม้ไผ่ค่ะ ได้มาลองนอนกางมุ้งแบบชาวกะเหรี่ยงกลางป่า สัมผัสธรรมชาติ ตื่นเช้ามาเห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่สงบ เรียบง่าย ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆของการมาพักผ่อนพักใจได้เลยทีเดียวค่ะ มาถึงที่นี่นะคะเราก็ได้มาทำอาหารกินกันเองค่ะ ซึ่งวัตถุดิบนะคะก็มาจากร้านค้าในชุมชน ที่ร้านค้าชุมชนนะคะ ก็มีวัตถุดิบเหมือนร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ มีทั้งของสด อาหารแปรรูป อาหารทั่วไป
ยกมือเยี่ยม
กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้มานั่งล้อมวงนั่งเล่นกับชาวบ้านค่ะ ได้มาลองพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน นั่งร้องเพลง เล่นกีตาร์ เราชอบบรรยากาศที่นี่มากๆเลยนะคะ สามารถสัมผัสได้ถึงความสงบ ความจริงใจของชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำค่ะ
เรากลับมาที่พักกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นที่พักของเรา อ่า ก็เป็นโฮมสเตย์แบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามีงานต่อ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยจ้า
ชุมชนบ้านห้วยหินดำ ชาวกะเหรี่ยงที่ยังคงอนุรักษ์ผืนป่า อยู่กับป่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษ ส่วนมากประกอบอาชีพทำการเกษตร เช่น ทำไร่หมุนเวียน ข้าว พริก มะเขือ ฟักทอง พืชพันธุ์พื้นบ้านต่างๆ สวนยางพารา ข้าวโพด มันสำปะหลัง การทำไร่หมุนเวียน ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำเลยก็ว่าได้นะคะ การทำไร่หมุนเวียน อย่างเช่นข้าวนะคะ ก็จะทำแค่ปีละครั้งค่ะ หรือแม้แต่การปลูกผัก การปลูกข้าว สภาพอากาศได้ ดินดี เรียกว่าต้องได้พื้นที่ที่เหมาะสมถึงจะได้ผลผลิตที่ดีค่ะ เปรียบเหมือนคำที่ชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำได้บอกพวกเราไว้นะคะว่าอยากกินปลาให้ดูแลรักษาลำห้วย จะได้มีปลากิน และเรานะคะได้มีโอกาสไปดูการเตาะผักชีค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะจะเอาผักชีมาเตาะ การเตาะนะคะก็คือการลอกทำความสะอาดผักชี เสร็จแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะนำไปขายค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ สงบร่มเย็น อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน เพราะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ ป่าไม้ และลำธาร
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
หลังจากนั้นนะคะเราก็มีโอกาสได้แวะไปที่โรงเรียนบ้านห้วยหินดำค่ะ เราก็ได้เห็นน้องๆใส่ชุดกะเหรี่ยงนะคะ ชุดกะเหรี่ยงชุดนี้นะคะ ก็จะแยกเป็นแต่ละชนเผ่า การแต่งกายของชาวกะเหรี่ยงนะคะ ก็จะแต่งกายตามยุคตามสมัย แต่อาจจะใส่เสื้อพื้นเมือง ชุดชาวกะเหรี่ยงให้เห็นบ้างประปรายค่ะ ที่นี่จะมีลานวัฒนธรรมและต้นไทรยักษ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าการที่เราเอาไม้ไปค้ำต้นไทรยักษ์จะสามารถช่วยสะเดาะเคราะห์ต่อโชคชะตาให้กับเราได้ นอกจากนี้นะคะ ชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำยังมีการทอผ้าใช้เอง
เนี่ยทำอย่างนี้ ใช่ให้มันมีช่องเพื่อที่จะสอดเข้าไปได้
และเราได้มีโอกาสแวะไปชิมกาแฟบนดอยค่ะ เรียกได้ว่าสัมผัสบรรยากาศนั่งจิบกาแฟบนดอย ที่มีต้นกาแฟอยู่รอบๆร้านค่ะ
กินกาแฟบนดอยเป็น
กลางๆนะ
กาแฟร้านพี่นกเอี้ยงค่ะ
สำหรับทริปนี้นะคะ เราก็ได้มาเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำ ชุมชนที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ผืนป่า ท่ามกลางวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เหมาะแก่การเข้าป่ามาพักใจ พร้อมได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำไปด้วย สำหรับทริปถัดไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิถีชีวิตที่ไหน ต้องรอติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ